ฉันซอดทำไมชอบซอดทำไมชอบซอดเรื่องตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกฉันแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่แซ่ อีลูกฉันซอดทำไมชอบซอดทำไมชอบซอดเรื่องตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกฉันแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่แซ่ อีลูกฉันทำมันก็ดูขัดขัดยังไงก็ไม่รู้นะ
อ้าวใช่สิแล้วพระองค์ท่านจะมีทางอื่นไหมเล่า มีทางอื่นไหม ที่ไม่มีด่านน่ะ
คนละทางกันแล้ว
<laughs> เจอบ่อยอะสิ ด่านนครปฐม
เดี๋ยวรอกันนะเดี๋ยวจะให้เราทำอะไรเนี่ยในผงบอกได้เลย
จ้ะ
นะ เราทำถึงขนาดนี้แล้วเข้าใจไหมแต่ตอนนี้เราอยู่ที่แผ่นดินโดมวิสัยแล้วด้วย
อือฮึ ถ้าเกิดเราอย่างแรกเลยมันต้องเป็นร้องเล่นเต้นรำนะพระเจ้าค่ะไปเห็นคนที่เขามือดีเท้าดีแล้วแต่ว่านั้นเขาไม่ใช่ขอทานไงเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดหมวกเปิดหมวกเราก็มาทำเปิดหมวกกันได้มั่ง
อ๋อ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะลองร้องดูแล้วเราต้องเต้นด้วยไหม
เต้นด้วยสิเดี๋ยวก็หม่อมฉันเต้นเดี๋ยวพระองค์ร้องพระองค์ท่านเต้นนำเลยเดี๋ยวพระองค์ฉันเต้นตาม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราเต้นอะไรในผมก็จะเล่นตาม
ได้
นะแต่เราต้องเต้นให้สนุกเลยเพราะว่า
เอาให้มัน
เห็นไหมเนี่ยคนเขามาสงสารเราเนี่ยเขาให้ทานเรามาแล้ว
ใช่ เขาให้เรามาแล้ว
เผื่อจะได้อีกสักก้อนหนึ่ง
ใช่เขาให้เรามาแล้วเราเอาซะหน่อย
แต่ว่าเพลงอะไรอันนี้เราไม่รู้จริงๆเพราะว่าเรื่องเต้นเรื่องร้องเนี่ยเราไม่ค่อยได้ฟังเพลง
เหรอแล้วที่งานวันเกิดจะร้องพันกว่าเพลงนั่นเหรอ
<laughs> อันนั้นมันเกิดศรรามเขาอันนี้เราเทพประทาน
อ๋อเทพทาน
อ่ะ
เอามันๆนะ
เต้นให้ดีๆเลยนะ
จะดีๆสิเต้นนำเลยเดี๋ยวมันฉันเต้นตามเอง
ได้
โอ้โหมันสุด
ยังไม่ได้ร้องเลยเนี่ยกดดันเนี่ย
ๆโอ้โหมันอ่ะ
แต่ต้องทำพิการด้วยเข้าใจเปล่าต้องแกล้งพิการ
ต้องแก้พิการด้วยนะ
อ่ะเต้นเลยนะ สารแน่เรื่องของชาวบ้านไม่สารแน่เรื่องของตัวเองเก่งเหลือเกินแม่ประเสริฐเลิศและนี่มันชีวิตกูเดี๋ยวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงในโลกใบนี้แม่คนดี แม่ชีมาเกิดอีลูกฉันซอดทำไมชอบซอดทำไมชอบซอดเรื่องตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกฉันแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่แซ่ อีลูกฉันซอดทำไมชอบซอดทำไมชอบซอดเรื่องตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกฉันแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่แซ่ อีลูกฉัน
ไม่ต้องแล้ว
ยังไม่ลื่นเลยทำไมรีบลื่นล่ะ
จะไปขึ้นอะไรตั้งหนาเรา
เป็นไงพิการได้ยัง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องทำแกล้งแล้วจะได้พิการจริงแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ยร้องเพลงไม่ได้แล้วก็บอกแล้วไม่ถนัด
โอ้โห
ทำไมในผม
เหมือนเราเป็นคนจำง่ายอะเนาะ
แล้วทำยังไงต่อทีเนี้ยฮะ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้เหนื่อยพระเจ้าค่ะ
อุ้ย พี่คนนั้นมาแล้วเนี่ย
ใครอะ
สงสัยก็จะชอบเพลง
ใครมาพระองค์ท่านเดี๋ยวเราต้องแกล้งปลอมเป็นขอทาน
โอ้โหสงสัยจะป่วยจริงนะเนี่ย
ตรงเนี้ยตอนเนี้ยเต้นอะไรเงี้ยเหนื่อยตาย
อ๋อเหรอ
แกล้งเลยแกล้งเลยเดี๋ยวมันจะเป็นคนตาบอด
แต่ว่าเราไม่ทำอะไรนะ
พระองค์ท่านเป็นคนขี้โรคเป็นพี่เลี้ยง
ไม่เป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยง
ก็ได้